มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจ หลายคนให้ความสนใจมากเลยทีเดียวสำหรับการเสียชีวิตของแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัจริยกุล หรือหมอกระต่าย ซึ่งก็มีประเด็นมากมายให้หลายคนพูดถึง ล่าสุดทางเพจ Tautology Thailand นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล ได้ชี้ถึงความสำคัญของชีวิต และมูลค่าทางเศรษฐกิจที่หมอกระต่าย สามารถมอบให้กับสังคม เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าการสูญเสียครั้งนี้เกิดผลกระทบอะไรบ้างโดยมีการระบุว่า แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท คือมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่สามารถป้องกันได้ หากหมอกระต่ายไม่เสียชีวิต และยังสามารถช่วยผู้ป่วย ไม่ให้สูญเสียการมองเห็นต่อไปได้ จากข่าวการเสียชีวิตของแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัจริยกุล หรือหมอกระต่าย ที่กำลังเป็นที่สนใจในสังคม พวกเราในฐานะนักวิทยาศาสตร์ข้อมูล อยากจะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของชีวิต และมูลค่าทางเศรษฐกิจที่คุณหมอสามารถมอบให้กับสังคมเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าการสูญเสียครั้งนี้มีผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ตามมามากมายเพียงใด จากมุมมองดังกล่าวทางทีมงานได้เริ่มต้นจากการค้นหาข้อมูลมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการสูญเสียการมองเห็นของคนหนึ่งคน และนำมาคำนวณต่อยอดเพื่อหาความเสียหายทางเศรษฐกิจที่จักษุแพทย์หนึ่งคนสามารถป้องกันได้ เราได้แนวคิดจากการคำนวณความเสียหายทางเศรษฐกิจของการสูญเสียการมองเห็นในประเทศไทย โดยการนำรายได้เฉลี่ยของประชากรต่อหัวของประเทศไทยในปี สองห้าหกสาม ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท จุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อปี มาใช้เพื่อคำนวณการสูญเสียรายได้ โดยคิดจากการอ้างอิงของตัวแปรต่างๆดังนี้ ประสิทธิภาพในการทำงานที่เหลือหลังจากการสูญเสียการมองเห็น โดยจะพิจารณาประสิทธิภาพในการทำงานที่เหลืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่สูญเสียการมองเห็นที่ยังสามารถทำงานได้ และประสิทธิภาพในการทำงานที่เหลืออยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่สูญเสียการมองเห็นที่ไม่สามารถทำงานได้ โดยมีอัตราส่วนของผู้ที่สูญเสียการมองเห็นที่ยังสามารถทำงานได้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่สูญเสียการมองเห็นที่ไม่สามารถทำงานได้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของผลกระทบต่อการสูญเสียการมองเห็นจะพิจารณาการสูญเสียการมองเห็นจะส่งผลกระทบต่อรายได้เป็นระยะเวลา สิบ ปีในผู้ใหญ่ และส่งผลกระทบต่อรายได้เป็นระยะเวลา สามสิบสาม ปีในเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี อัตราการรักษาหรือป้องกันการสูญเสียการมองเห็นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในผู้ใหญ่และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเด็ก สัดส่วนประชากรในประเทศไทยในปี สองห้าหกสาม พบว่าสัดส่วนของเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีอยู่ที่ สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนประชากรทั้งหมดในประเทศไทยคือ เจ็ดสิบ ล้านคน ความชุกของภาวะตาบอดที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนจักษุแพทย์ในประเทศไทยมีจำนวน เก้า ร้อยหกสิบหก คน เราได้ทำการคำนวณผ่าน Jupyter Notebook โดยจะคำนวณอัตราการลดลงของประสิทธิภาพการทำงานโดยเฉลี่ย จากนั้นนำมาคำนวณความสูญเสียทางเศรษฐกิจต่อคนในเด็กและผู้ใหญ่ และคำนวณเพื่อหาความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่สามารถป้องกันได้ จากการรักษาหรือการป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียการมองเห็น และนำไปคูณกับความชุกของภาวะตาบอดในประเทศไทย และคำนวณประชากรเพื่อให้ได้ความสูญเสียโดยเฉลี่ยที่สามารถป้องกันได้ต่อทั้งประเทศไทย และนำมาหารด้วยจำนวนจักษุแพทย์ในประเทศไทย พบว่าจักษุแพทย์หนึ่งคนสามารถป้องกันความสูญเสียทางเศรษฐกิจโดยเฉลี่ยจากการรักษาหรือการป้องกันการสูญเสียการมองเห็นได้เป็นจำนวนเงิน แปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทต่อคน ทั้งนี้จากการประเมินมูลค่าจากการจากไปของหมอกระต่ายนั้น เราพิจารณาเพียงแค่มูลค่าที่เกิดจากการป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยสูญเสียการมองเห็น ซึ่งเป็นมูลค่าทางตรงเท่านั้น ยังไม่รวมมูลค่าทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นวุฒิการศึกษาเฉพาะทาง มูลค่าในเชิงการลงทุน และยังไม่นับรวมถึงสิ่งดีๆอื่นๆ ที่หมอกระต่ายสามารถมอบไว้ให้กับสังคมได้ หากไม่เสียชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ